วงในเผยคู่นี้คุยกันจริงแถมเคยไปเที่ยวร่วมแก๊งกันด้วย หลังจากนางเอกสาวช่องวัน เพิร์ธวีริณฐ์ศรา และดาราหนุ่มสุดฮอตแม็กรัชตะ มีข่าวเลิกรากัน หลังแฟนสาวเพิร์ธมีข่าวกับนักแสดงหนุ่มชื่อดังอย่างทอยปฐมพงศ์ชาวเน็ตหลายคนก็สังเกตเห็นว่าเพิร์ธและแม็กได้เลิกติดตามอินสตาแกรมกันและกันแล้วในขณะที่คุณแม่ของสาวเพิร์ธยังคงติดตามไอจีของหนุ่มแม็กอยู่ ล่าสุดทีมงานช่องวันบันเทิงรายงานว่าไปส่องคอมเมนต์ชาวเน็ตแล้วตามสืบเห็นคู่รักวัยหวานอย่างเพิร์ธนางเอกช่องดัง กับแฟนหนุ่มแม็กกี้รัชตะซึ่งเขา unfollow กันแล้ว ซึ่งยังไม่รู้สาเหตุว่าเพราะอะไร และคนก็เมาส์กันหนักว่าเพราะว่าเฟิร์สไปกิ๊กกับหนุ่มร่วมช่องอย่างทอยปฐมพงศ์เป็นเรื่องจริง หลังจากที่มีคนเห็นว่าทอยเพิร์ธควงกันไปทำบุญ และวงในเปิดเผยว่าสองคนนี้เริ่มคุยกันแล้ว และมีการไปยิงปืนไปเที่ยวพัทยาเป็นกลุ่มแก๊งกันมาแล้ว